เฮ้ยเบาๆดิเดี๋ยวมีคนได้ยินหรอก
มีอะไรกัน
เอ่อคือลูกสาวของท่านกับเด็กที่ชื่อนารามีเรื่องทะเลาะตบตีกันค่ะ
อุ๊ยกลิ่นคนแก่ก็หอมเหมือนกันนะเนี่ย
มึงแน่เหรอวะ
ชมจันทร์ ทำไมแกต้องมาเรียนโรงเรียนเดียวกับฉัน แล้วทำไมแกต้องแย่งพ่อฉันไปด้วย
นารา หนูมีน้องสาวนะลูก นาราต้องรักน้องนะ ถึงน้องจะเป็นลูกคนละแม่ แต่หนูก็พ่อคนเดียวกัน
เออ นี่ชมจันทร์ฉันได้ข่าวมาว่าเธอขาย ตัวเหรอ
ไม่เหมือนผู้นำบางประเทศ โง่ แถมยังอวดฉลาดอีก สมองหมา ปัญญาควาย มีเซลล์อยู่ในสมองแค่ แปดหมื่นสี่พัน เซลล์
ฮะ อะไรนะ